สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราก็อยู่กับใน M Land สี่ เป็นเซตทำแต้มเป็นคุกกี้โซดา แล้วก็ผัดสองเป็นซินนามอนนะครับเรียกว่าเป็นผัดสองตัวเดิมที่ปรับใหม่แกะกล่องเลยช่วงนี้กำลังแบบฮอตมาก <laughs> คือแต้มมันดีจริงเว้ย แล้วก็ในในหลาย ๆ อันเนี่ยครับความสามารถมันดีเทียบเท่าเชสช็อกโก้ได้เลย บางอันตัวนั้นดีกว่าบางอัน ตัวนี้ดีกว่านะครับ มันมีข้อดีทั้งสองตัวแล้วแต่ปรับใช้ผมเห็นเซตเนี้ยใน M Land สี่ เออน่าสนใจดีแล้วก็เล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเซตที่วิ่งไกลมากเพราะว่าโหด้วยตัวโซดาเองครับ มันใช้สมบัติรองเท้ากับวิ่งเร็ว โอ้โห มันก็เร็วจัดอยู่แล้วนะ พอเราใช้ซินนามอนเนี่ยเฮ้ย มันวิ่งเร็วไม่พอนะ มันมีเลือดสองชีวิตอีกนะครับ ฉะนั้นผมจะดูระยะว่าเออ เจ้าตัวเนี้ยใน M Land สี่ จะไปได้ไกลขนาดไหน ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย โซดาใน M Land สี่ เนี่ยแต้มมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่เรียกว่าเทียบเท่านักธนูได้เลยอะ <laughs> น้องๆนักธนูเลยนะครับใน M Land สี่ ฉะนั้นแต้มมันเวอร์แน่ แต่มาดูกันว่าจะเวอร์ได้ขนาดไหน ผมจำได้ว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมก็ใช้โซดาทำมั้ง แต่นั้นเป็นผัดเชสจ็อกโก้นะครับ โดยที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยเล่นเซตนี้ดูไม่ถนัดนะ หมายถึงว่าเล่นได้เล่นได้แต่แบบว่าแต้มจะ perfect ไหมเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้น แต่อย่าไปดูกันว่าด้วยตัวจังหวะด้วยตัวเซตเองครับ ถ้าเราเอามาได้จริงๆแล้วเนี่ย มันจะประมาณไหน นี่ครับลงจากบนรัฐามแล้วนะครับ นี่ ผมว่ายากนะที่จะหาตัวที่แบบควรจะมาโค่นโซดาใน เอ็ม สี่ ได้เพราะว่าโอ้โซดาใน เอ็ม สี่ ทำไปเยอะมากนะครับนะลอยไปยาวเลยยาวเลย สบายครับฟึบตึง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 นี่ เป็นเซตที่ฟินนะเออโอ้แล้วผมไม่อยากคิดสภาพอะครับ ผัดสองเนี่ย ผัดสองเนี่ยบางทีเป็นเชสช็อกโก้เราดูไม่ออกนะ แต่เป็นไอเขาเรียกอะไรนะไอซินนามอนอะตัวมันสีน้ำตาลน้ำตาลอะมันตัดกับฟองดีนะ มันจะได้ดูชัดๆนะครับ เอาจริงๆนะผมกลับมาเล่นเซตนี้น่าจะรอบที่สองแล้วผมก็ยังชอบตัวเซตนี้อยู่ดีนะหมายถึงเซตโซดาผมชอบความฟินอะตอนนี้มันแบบว่าสัตว์เลี้ยงมันผลิต item มาแล้วเราแบบพุ่งไก่เออมันฟินจริงนะชอบอะไรที่มันแตกแบบปุ๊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 บอะไรแบบนั้นตั้งแต่สมัยภาคลายแล้วนะครับภาคนี้ก็ยังชอบอยู่นะเออฟินฟินฟินดีฟินดี ต่อไปครับ ยาวไปเลยเซตนี้นี่ไม่ต้องดวงอะไรนะครับ จังหวะมันพอดีเป๊ะเป๊ะนะครับผมเล่นเซตนี้กี่ทีกี่ทีเนี่ยมันก็เป๊ะตลอดนะครับไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยโดนยื้อโดนพลาดไม่มีครับเล่นธรรมดาทั่วไปก็ได้หมดสบายสบาย easy จี จี เลยนะครับโอ้เมื่อกี้โดด <laughs> เมื่อกี้โดดล่างไปหน่อยนะอ่านี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเซตนี้ก็จะวิ่งเร็วหน่อยไม่หน่อยหรอกก็โอ้โหใส่จะเต็มอยู่ <laughs> ทั้งเครื่องยนต์เอ่ยทั้งรองเท้าเอ่ยแล้วโซดาตอนโต้ขึ้นที่ความเร็ว speed เหมือนมันจะเพิ่มสูงกว่าปกติด้วยหน่อยนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าโคตรเร็วครับเซตนี้นะครับเรียกว่า The Flash เลย <laughs> มานี่ครับไปต่อเนี่ยโหผมชอบมากเลยฟินนะฟินนะคือดูในคลิปเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกไม่ฟินแต่คือผมเล่นในมือถือที่มันจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ไงแล้วโอ้โหแล้วแบบพอเราเห็นภาพมันแบบเหมือน slow ได้แม่งโคตรฟินเลยนะเว้ยพอเราเอาจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์มาเล่นแบบว่าไอ้ช็อตฟองอะไรอย่างงี้คือ YouTube มันลง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่ได้ไงมันก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเออแต่แบบในมุมคนเล่นเองอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วเล่นเซตเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์อ่ะโคตรฟินจริงๆนะครับ เออมันฟินมันฟินมาก อันนี้เราเตรียมจะว่ายเขาเรียกว่าโต้คลื่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องเล็ง item ให้ดีๆนะ บางคนเก็บช็อตเมื่อกี้แล้วก็โดดไกลหน่อยอะไรเงี้ยมันจะพลาดเจ้าตัวฟองไปนะครับผมนะไอเยลลี่ของสัตว์เลี้ยงผลิตนะครับ นี่จบแล้วครับผลัดแรกที่ สี่ร้อยสาม ล้านนะครับ แต้มเยอะมากเป็นนักมายากลต่อนะครับ หรือซินนามอนของเรานี่เอง บางบางทีผมก็ติดเรียกว่านักมายากลนะ บางเมื่อก่อนผมเรียกว่าชินนามอนผมเพิ่งรู้ว่าเออภาษาไทยใช้ซินนามอนเพิ่งมาสังเกต ก็เลยเรียกว่าซินนามอนนะครับผมนะอ่า แต่ผมไม่รู้นะเพื่อนๆเรียกเจ้าตัวนี้ว่าเอ่อชินซินนามอนเรียกว่าอบเชยเรียกว่านักมายากลเพื่อนๆเรียกตัวนี้ว่ายังไง ส่วนตัวผมเรียกว่านักมายากลนะอ่าแชร์แชร์กันว่าเรียกเจ้าตัวนี้ว่าอะไรกันนะครับหรือมีฉายาแปลกๆไหมผมไม่รู้ไงตัวนี้มีฉายาแปลกๆไหมบางตัวมันมีไงอะไรเงี้ยเหมือนน้องแย้อะไรเงี้ยน้องแย้คือ dragon อะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เจ้าตัวนี้มีไหมนะครับนี่นี่พื้นช่วงนี้ต้องดีๆนะ ถ้าเราแบบว่าไม่โดดบางทีมันไหลนะครับไอ้พวกพื้นที่มันทางขึ้นนะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้จะมีพรหลุมแต่ก็เราเล่นปกติแหละนะครับผมก็ไม่ได้ตีพรหลุมมา <laughs> เหมือนเดิมครับ นี่โดดไปโดดไปโดดไป นี่เอ้ยอ๋อตรงนี้ผมจำได้ว่ามันไม่ควรจะโดดนะครับไม่เป็นไรพลาดไปอันหนึงก็น่าจะล้านสองล้านแหละนะครับกองเมื่อกี้อย่าลืมว่าซินนามอนเราเนี่ยจะมีเลือดก๊อกสองอีกนะครับนี่แค่ก๊อกแรกเอง ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเก็บครบครับไอเยลลี่ดาวเนี่ยไปยาวเลยครับยาวไป วิ่งนานจริงนะครับมาไกลมากโอ้แต่ pattern มันก็เดิมๆเลยเนาะไม่ค่อยมีอะไรต่างครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ดูกันว่าแต้มจะได้เท่าไหร่ นี่ครับนี่นี่นี่อือหืออือหือ โอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเราพลาดลูกไฟไปอันหนึ่งหรือเปล่าน่าจะใช่น่าจะใช่ อันนึงอย่างนั้นเหรอผมว่าอย่างมากก็หายไปล้านหนึ่งละมั้งนะครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะเมื่อกี้มันก็ลูกไฟอยู่แล้วนะครับ อ่าแต้มจบแล้วนะครับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านโอ้ผมเล่นได้ <laughs> เล่นได้น้อยกว่า high score เยอะมากๆแต่ไม่เป็นไรเราแค่มาแชร์ว่าเออเซตเนี้ยมันอะไรยังไงนะครับก็ลองไปเล่นดูกันได้นะไว้เจอกันสวัสดีครับ